<c oughs> พี่น้องมองเนี่ยสาวครูขามาเบิ่งข้างในโอ้มาเป็นตะแพงแต่อันเนี่ยสาวครูพามามาหล่อเบิ่งสวยน้อพี่น้องเนาะสวยจานชามไม่มั่งไงไงพี่น้องอ <c oughs> มีนี่ปีนซักเก่าเก่ามองเนี่ยป็ดตะเพียงมีแต่อันเป็ดตะเพียงพี่น้องเนาะแม่วันแม่เฮือน ไฟจากมาพี่น้องม,มาขืนได้ไล่ได้แบบไล่เองเลยพี่น้องเยอืะเผื่อเจลอันนี้นะืมเผื่อกกระไก่อืมระเทียงเลยพี่น้องใบหนึ่ง กับบุือว่าเพงว่าพี่น้องเนาใบเซียดบาทกับมีสิบาบาทกับมีเบิ่งจิจารราคาอุ้ยอันนี้แพงอยู่แปดเก้าสีเกิใบบ้ยยัเพิ่อกระบอกนี่ข้างในเลยพี่น้องอนนข้างในเผามากปะสาคูจิาโล ันนี้ส้วนขาดดินเนาะพี่น้องเนาะเคยดินนี่นะอ่าพี่น้องโอ,โอ้แบบเป็นโชเป็นแทนี่เบิร์ดได้พี่น้องพี่กระติกหน่อกระติกหนาเบิร์ดนีสุภาพพี่น้องดีงกว่าไม่ก๊อบลูกก๊อบข้าด้วยาคาพิเศษเก้าชิปเก้าบาทแต่แนมเบิร์ดพือจีเมนเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คุณจะลุดนแล้วค่ะฮะบักพี่น้องโอ้ยกโอกับเอมีเบิร์ดพี่น้องเลยอ่าก็หลายแหงนี้ข้าไปรอเวิ้งนี่ยังไงอันนี้เป็นต้นสวยนะพี่น้อง น่อาอะพาพี่น้องมาบึงเารออ้ยอเนอะงามงามเศกฟื้ใส่กเป,เปียกก็แนวไพอันเขาเอื่อนไว้ยงังก่ะสทเปิดทานอาหารแทนานะพี่น้อง สิเปิดองหันอาหารเมาเลือกแบบมองเดียวครบจบเลยพี่น้องเลยมากแบบได้มีใส่อาหารแบบได้ี่นหน้อยๆญ่ๆแซ่แบบได้มีเบิร์ตเน,นี่พี่นอ้องใส่เที่ตำเนาะมาบักใหญ่นี่นถ้วยค่ะเอามือจางจะไปจากมือเน่เด้อพี่น้องเด้อ บุ้ชาเบิ่งสวยสาวคุณเนี่ยฮ่าตัวแแนวไปตะเพงเลยพี่เนาะฮ่าตัวมาหมดเดียวครบเลยนะพี่เนอะอืมใบบุ้แพงก็มีทำชิบหาบาทก็มีเนาะไส้ยังอันนี้ไส้น้ำแก้วน้ำจกิ๊ดเหม่ยไอพี่น้องเบิ่งห่าตัว งามเนาะโอ้ยมันเป็นตะแกรงใช่ปีน้องเนี่ยเพื่อเติมสต๊อกเรื่อยๆโซนโอ้ยอันนี้เชื่อไหมโซนยังอันนี้เป็นเศษก็มีโซนจอกกัมีพี่น้องจอกจอกโอ้ยโหเกือบนี่พี่น้อง เซน้ำจิ้มอาจ้างามเลยพี่น้องเิ่นก็จะไปกินเฮตซี่ฟู้ดนะน,นะพี่น้องคือัาแขกนี่แต่ตเพียงอะไร่ะอ้หพี่น้องอันนี้เป็นเกีียว,วร้ายแห่้งยีงดีเลยพี่น้องอแบบอะไรกับมึงเลย <c oughs> เตีตาแห่้งอีไตาเจ้า ต้องมาเบ่งส่วนบวงพี่นอ้องส่วนบวงส่วนสมแขง,งงามแบบท่องแบบบดท่องค่ะแบบสิว่าได้ปะนี่เป็นมาส่วนกลางได้เบิดท้อพี่น้องโอ้นี่ให่ย่บอก มองแบบได้ใหญ่บอกรูบอใหญ่าดนา,า,าตุ้พีนองไล่ดิเขื่อนกันขวดตีนองดืง้อล่คักไล่เนียน่มเนี้ยนี่นเนี่ยอาต้องนู้นม,มีดกบมีตุ้องเลยตบบวงแบบได้อุ่จะแพงตุพีนองอันนี้ ส4 euh บาทอ่าบวงนหน่อยๆนี่ ну ๆมีเบิดเนี no ่ยกอดขาด้วยหน่อยจอกหน่อยจอกไงพี่น้องใไ้มักแซ่เหล่าไซเบียพี่น้องโจ๊กมีทุกแบบทุกขนาดหน่อยๆใหญ่ๆหน่อยๆใหญ่ๆสไตล์แบบว่าโอ้ย เงียเงีเบิ่งเบิงสีหนุ่ตัวยางให้เบิ่งนาพี่น้องเนาะตาตัวหน้าแดยพี่น้องมากแบบได้มีเบิ่ดพี่น้องเอ้ยออามาเบิ่งนาพี่น้องเนาะเฮ้ยอืมมีแต่เป็นตะเพีงก็มีงามๆก็มีไซกับเล่ม สุดเหนือเลยพี่น้องเนี่ยบจอกธรรมดาก็มี่นะจอกไห้ก็มี่มาแบบได้แบบนี้บอกน,นี่นะอกส้าวส้อยแต่เพเยียงไงวะสูงต่ำในนี้เพียงบางส่วนนะฮะงังจะค้ารวยสุดเลยพี่น้องมากระเป๋ากับแบบได้เลยนะ Oui, oui.